เรากดกันแลบแล้วทีนี้เราจะมารีดนะคะ เนี่ยค่ะ ผ้าเขาจะอย่างนี้ ตรงเนี้ยที่ใช้ผ้าเฉลียงเนี่ย เพราะว่า เขาจะยืดออกมาได้นะคะ จับผ้าให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการเลยนะคะ ระวังเขาจะพลิกกลับนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะต้องบังคับกันนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเก็บทรง ระวังเขาจะเสียทรงนะคะ ตรงช่วงโค้งเนี่ยค่ะ ต้องดัดนิดนึง ทีนี้เราก็จะไปขีด จะไม่ขีดก็ได้นะคะ เล็งด้วยสายตาก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องเดินเส้นนะคะ ไม่งั้นเขาจะยืดค่ะ จะทำให้เราจับยากเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเส้นซะก่อน เดินเส้นเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีความโค้ง สองข้างเลยนะคะ ถ้าเราไม่เดินเส้นเนี่ยเราจะจับไม่ได้นะคะ เราก็จะรีดอย่างนี้ค่ะ ใช้หมอนเนี่ยจะง่ายกว่านะคะ พับรักแร้ เขนกุดเนี่ยค่ะ เราจะไม่พับใหญ่นะคะพับใหญ่เนี่ยเขาจะรั้งดังนั้น เราก็จะใช้ผ้าเฉลียงนะคะ เพื่อจะพับไม่ให้เกินครึ่งนิ้วนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ย เขาจะขืน เราจะต้องบังคับเขานิดนึง คือเราจะต้องขืนเขาสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาโค้งค่ะ ก็จะเรียบละนะคะ หมอนเนี่ยนะหมอนรองรีดเนี่ยถ้าเราเป็นช่างเราควรจะเย็บเองนะคะ ทำเป็นทรงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ยค่ะแล้วก็มน นะคะ เป็นสามเหลี่ยมเพื่ออย่างเงี้ยค่ะ เวลารีดเป้า เวลาเข้าเป้าเนี่ยค่ะตรงนี้จะรีดเป้าได้แล้วก็ความสูงตรงนี้ เป็นผ้าตรง ตรงที่เป็นสันเนี่ยนะคะ จะประมาณ2นิ้วนะคะอย่าทำเตี้ยจัดล่ะใหญ่ไปก็หนักนะคะแล้วใช้เศษผ้านะคะตัดเล็กๆๆๆแล้วก็มันยัดไส้นะคะ เศษผ้าที่เราทำงานอยู่แล้วหรือเวลาเราโพ้งอะค่ะ เวลาเราโพ้งผ้าก็จะมีเศษใช่ไหมคะเราก็เก็บตรงนั้น ใส่ถุงไว้แล้วก็มายัดไส้หมอนนะคะ แขนกุดเนี่ยบางครั้ง แล้วแต่เนื้องานนะคะบางครั้งเราก็จะใช้ผ้ากาว จับสันทบแล้วก็หลบเราจะได้ไม่ต้องมารีดแบบนี้นะคะ คือแล้วแต่เนื้องานค่ะอันนี้ก็เป็น เขาเป็นเดสนะคะแล้วก็ข้างบนไม่ซับใน ซับในแต่ข้างล่างพี่หงก็เลยจะใช้ตัวผ้าไหมเนี่ยชั้นเดียวจะได้ไม่หนา ไม่ได้ใช้สันทบนะคะ บางครั้งพี่หงก็จะใช้สันทบแล้วแต่เนื้องานค่ะเราก็ต้องเลือกงานด้วยว่าแบบไหนควรจะ เลือกวิธีไหนทำนะคะ ทีนี้เราก็ไป พร้อมเย็บได้แล้วค่ะนะคะข้างนอกเขาก็จะเรียบอย่างนี้นะคะ ที่บอกว่าอันนี้คือวงในแล้วก็ตรงนี้คือวงนอกนะคะ เส้นนี้เส้นที่เราพับเนี่ยก็คือวงนอกก็จะกว้างกว่าวงในนะคะ ดังนั้นเวลาเรา เจอโค้งอย่างเงี้ยเราจะต้องหย่อนผ้าเพื่อให้เวลาเราพับวงนอกเนี่ยจะได้ไม่ตึงนะคะ